ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบดึกของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางหุ้น3รัฐค่ะ รัสเซียเยอรมันแล้วก็อังกฤษคืนนี้เจให้เด่นที่ 8 ฟันที่ 8 นะคะ 82 83 84 ชุด 3 ตัว 789 แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ ส่วนฉบับนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 เจให้เด่นที่ 8 และ 9 ฟันที่ 9 ค่ะ 83 84 85 93 94 95 ชุด 3 ตัว 891 แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ